สวัสดีครับ FC ต่ายหมากฮอส กระดานแรกเดินหลัง เจอมาตรฐานตัวเสี่ยงครับ เปิดด้วยทรง5แต้ม คู่ต่อสู้เดินเป็นทรงมาตรฐานครับ จังหวะนี้ผมก็แปลงเป็น3ตัวเรียง คู่ต่อสู้ตัดข้าง เราก็ตั้งทรงนี้ไว้ก่อน ดูว่าคู่ต่อสู้จะเล่นแต้มอะไร ที่นิยมก็ 27 23 32 28 คู่ต่อสู้ยกห่างครับตัวนี้ จังหวะนี้ต่อพุ่งเข้ามาแพ้นะครับ ให้เราเดินแบบนี้ ตรงนี้ก็ 14 17 บังคับคู่ต่อสู้ต้องตัด เราไปนะครับ 10 14 จังหวะนี้ก็สำคัญครับ ต้องกล้าออกมาเลยนะครับ 3 มา 7 16 19 นี่โดน 3 นะครับ เดินไม่ได้ ต้องแทรกมาแบบนี้ ไม่มีปัญหาครับ เราก็ 17 21 หลบไปก่อน คู่ต่อสู้แทรกกินไม่ได้ครับ ถ้าแทรกกิน เราก็ 7 ไป 10 กิน 2อย่างนี้โดน 2 ครับ กินเลยครับ ปลายกระดานก็ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับ เพราะเรามากกว่า1ตัว อยู่ที่วิธีการไล่ครับ จังหวะสำคัญนะครับ ก็อยู่ในช่วงกลางๆกระดาน ก็จำให้แม่นครับตรงช่วงนั้น ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวหาจังหวะ ต่อเบี้ยออกอีกตัวหนึ่ง เขาต้องลากฮอตหนีนะครับจังหวะนี้เราก็ต่อทิ้ง ทีนี้ก็หมดปัญหาครับ คลิปนี้มี2กระดานนะครับเพื่อนๆ คู่ต่อสู้เปิดแบบนี้ทำท่าจะตัดหน้าครับ ก็อยู่ที่เรานะครับจะย่อหรือจะขึ้นสูงให้ตัด คู่ต่อสู้ตัดหน้า เดี๋ยวผมจะลองรับแปลกๆดูนะครับ เป็นตัดหน้าทรงธรรมดา ตรงนี้ผมหนีบข้างเข้าไปครับ คู่ต่อสู้ต่อขึ้นมา จังหวะนี้ กำลังอ่านหมากอยู่ครับ 24 20 คู่ต่อสู้แทรกเราหลบ ไปได้ครับ กล้าแทรกไหมครับ 11 15 เราหลบ 15 18 ไม่กล้าแทรกครับ กินก่อนครับ ก็ต้องหลบครับ
Hmm.
เวลาไม่ค่อยดีครับ ทั้งคู่นะครับ
Hmm.
เหลือเวลาน้อย สังเกตจากไฟกระพริบครับ เลือกกินครับ ขอคืนก่อนหนึ่งตัว โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ